ปลิงทะเลนะครับ แบบต้มเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะก็ ล้างทำความสะอาดด้านในแล้วก็ต้มเรียบร้อยนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ก็หั่น หอมแขกเดี๋ยวจะนำไปทอดนะครับ หั่นนิดนึง ขิงก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นแว่นอย่างนี้นะ กระเทียมก็บุนิดนึงไม่ต้องให้ละเอียดนะครับเป็นแบบบุแบบ เท่านี้พอนะครับนี่นะฮะปลิงเราก็จะหั่นเป็นชิ้น ให้พอดีคำนะฮะ นะครับ อันนี้ปลิงไซส์นี้ประมาณไซส์กลางนะฮะจะไม่ใหญ่มาก นะครับ ทอดเครื่องเทศของเราก่อนนะครับนี่นะฮะ ลงไปเลยนะครับ ให้สีประมาณนี้เลยนะครับสีน้ำตาล จนเกือบที่จะไหม้นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นสีเข้มอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราก็ลงไปที่น้ำที่เราต้มไว้เนี่ยฮะ เราก็มาลงน้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็จะเป็น ซอสปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็มาเติมชูรสประมาณปลายช้อนชานะครับนี่นะฮะไม่เยอะแล้วก็เกลือประมาณปลายช้อนชาเช่นกันครับ ผงปรุงรส ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ส่วนน้ำตาลทรายนี่เยอะหน่อยนะครับประมาณ สามช้อนชาลงไปเลยครับจะให้มีรสชาติหวานๆเค็มๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลงพริกไทย นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลงน้ำมันงานิดนึงนะครับประมาณหนึ่งช้อนชานิดๆสองช้อนชานี่ครับเพื่อความหอมนะครับ แล้วก็ตามด้วยเหล้าจีนนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนี่นะครับ แต่งสีด้วยสีส้มแดง ให้สีสันสวยงามนะครับ นี่นะครับ นำปลิงของเรานะลงไปเลยครับ แล้วเราก็ตักปลิงขึ้นเลยครับ เราก็นำปลิงของเราลงไปในน้ำ ที่เราจะตุ๋นนี้นะฮะ ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะตุ๋นปลิงของเรานะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับให้ปลิงมีความนิ่มอร่อยขึ้นมานะครับ หน้าตาปลิงทะเลที่เราตุ๋นมาเรียบร้อย ก็ นุ่มแล้วก็มีความหอมมากขึ้น